สวัสดีครับผมมาทำรายการ ReviewTalk นะครับกลับมานะครับอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยครับพอดีติดธุระหลายๆอย่างแต่ ไม่เอามารีวิวก็คงจะไม่ได้ครับกับหมอนทอง วิทยาที่ได้แชมป์ไปนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์สกลเกียรติแกมาคุมทีมนี้เมื่อแพ้หรือเปล่าและแกก็ผมก็คิดเหมือนกับแกนะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับที่แบบว่ารายการบอลเจ็ดสีเนี่ยเฟ้นหาแบบนักเตะหน้าใหม่ที่อาจจะแบบเข้าติดทีมชาติหรือเฟ้นหานักเตะใหม่ๆนะครับแต่แกก็บอกว่าอีกโรงเรียนหนึ่งมี นักเตะทีมชาติอายุน้อยอ่ะเยอะเกินไปแต่แกก็ทำระบบดีนะที่ผมเห็นเนี่ย มันก็เลยตอนนั้นแกก็เลยแบบโดนถล่มกันกระจุยกระจายเลยและผมก็เพิ่งรู้ว่าแกเคยคุมทีมราชวินิตบางแก้วนะครับเพราะผมเป็นศิษย์เก่าราชวินิตบางแก้วครับสีแสดดำและเพื่อนๆอยู่มัธยมอะไรกันบ้างครับมีใครอยู่ราชวินิตบางแก้วไหม ผมก็เพิ่งรู้นะไอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะครับแล้วก็ดูข่าวที่แบงค์วงแคนะครับเผยสมัยเรียนราชวินิตบางแก้วโค้ชคนแรกคืออาจารย์สกลเกียรติ ประเสริฐนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นโค้ชของหมอนทองวิทยาลัยเนี่ยที่ผมจะรีวิวเนี่ยที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับโดยในตอนนั้นอาจารย์สกลนำทีมราชวินิตบางแก้วได้รองแชมป์มาซึ่งขณะที่ พี่แบงค์ก็ได้เล่นด้วยนะครับและหลังจากจบเกมนั้นพี่แบงค์ก็ออกมาทำวงดนตรีเลย แล้วก็มาเช็ดน้ำตาเลยแล้วมองกันได้ไหมเนี่ย <laughs> เลยไม่ได้แข่งฟุตบอลอีกนะครับส่วนอาจารย์สกลเกียรติยังเป็นครูผู้ปลุกปั้นอยู่นะครับและ นักเตะเก่งๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็สร้างทีมโดดเด่นเสมอจนมาถึงวันนี้วันที่หมอนทองวิทยา เนี่ยโรงเรียนเล็กๆแต่พังอาจสายตาชาวไทยได้แกก็เก่งอยู่นะก่อนราชวินิตบางแก้วก็บอล เจ็ดสีนี่ก็มีชื่ออยู่นะครับตอนนั้นแกคุมอยู่แต่ผมรู้ว่าแกหายไปไหนหรือว่าแกเกษียณอายุไปแล้วแต่แกก็ยังมาทำทีมนะครับไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่ก็ สุดยอดเลยครับอยากมีโค้ชหรือมีครูประมาณเนี้ยคอย support นักเตะในโรงเรียนต่างๆนะครับผมคิดว่า อนาคตทีมชาติไทย generation ใหม่น่าจะเกิดขึ้นเยอะนะครับยังไงก็อยากเป็นกำลังใจให้ น้องๆทุกคนที่กำลัง ทำตามฝันหรือชอบในการฟุตบอลนะครับก็ไปให้ถึง ไม่ว่าจะเจอ ผู้เล่นแบบไหนถึงเก่งกว่าหรือยังไงหรือยังนักเตะทีมชาติยังไงก็ขอให้ เราสู้อย่ายอมแพ้อย่าถอดถอยมีวินัยในการฝึกฝนในการเล่นฟุตบอลนะครับผมว่าไปได้ไกลแน่นอนยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ครับอาวุธอยู่ที่ใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามผมด้วยนะครับและผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับพอดีช่วงนี้ผมว่างแล้วก็ ไม่ติดภารกิจหนักๆก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ยังติดตามกันไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับจุ๊บๆ